สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ บริษัทยูโครไบรอนพรอมซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทรัฐวิสาหกิจด้านดูแลการผลิตและส่งออกอาวุธยุทโธปกรณ์ของยูเครนได้ออกแถลงการแจ้งข่าวร้าย เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2565 บอกว่าเครื่องบินสินค้าอันโตนอฟ 225 ของยูเครนซึ่งถือเป็นเครื่องบินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกถูกกองกำลังของรัสเซียโจมตีทำลายแล้วบริเวณใกล้กรุงเคียฟเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2565 ขณะสงครามรัสเซียบุกเข้ายูเครนเข้าสู่วันที่ 4 นั่นเอง ผู้บุกรุกชาวรัสเซียได้ทำลายเครื่องบินเรือธงของยูเครน AN-225 ที่สนามบินอันโตนอฟที่เมืองกอสโมเตลใกล้กรุงเคียฟกลุ่มบริษัทยูโครไบรอนพรอมออกแถลงการ เครื่องบินสินค้าอันโตนอฟ 225 ถือเป็นเครื่องบินที่มีเอกลักษณ์ของโลกมีขนาดความยาว 84 เมตรสามารถบรรทุกขนส่งสินค้าได้มากถึง 250 ตันด้วยความเร็ว 850 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเครื่องบินลำนี้ถูกตั้งชื่อว่ามาริยาซึ่งหมายถึง ความฝันในยูเครน ด้านรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของยูเครนทวีตข้อความทางทวิตเตอร์ว่ารัสเซียอาจทำลายมาริยาของเราแต่จะไม่มีวันทำลายความฝันที่แข็งแกร่งของพวกเราและจะเป็น ประเทศประชาธิปไตยในยุโรปเราจะชนะ นอกจากนี้เองเนี่ยครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นก็ มีรายงานข่าวเนี่ยนะครับคุณผู้ชมว่านายดมิโตร คูเลบารัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของยูเครนนั้น ที่ทวีตข้อความเนี่ยนะครับก็บอกด้วยนะว่า เวลานี้รัสเซียนั้นก็คงจะต้อง มีส่วนรับผิดชอบกับ สิ่งที่เกิดขึ้น บริษัทของ เพื่อป้องกันประเทศของยูเครนเนี่ยครับที่ดูแลบริษัทอันโตนอฟได้ออกแถลงการ แล้วก็บอกนะครับว่า เครื่องบินลำดังกล่าวนั้น ตอนนี้เกิดความเสียหายอย่างหนัก ซึ่งเครื่องยนต์ตัวหนึ่งถูกถอดออกเพื่อทำการซ่อมแซมเครื่องบินจึงไม่สามารถขึ้นบินได้ในวันนั้นก็เลยทำให้เครื่องบินนั้นเนี่ยครับถูกโจมตีแล้วก็ถูกทำลายไปในที่สุดนะครับ ในขณะที่ทางด้านยูเครนนั้นก็ออกมาบอกเนี่ยครับว่า ยูเครน รัสเซียนั้นเนี่ยครับจะต้องรับผิดชอบแล้วก็ชดใช้กับความเสียหายที่เกิดขึ้น นอกจากนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับเวลานี้ หลายฝ่ายนั้นก็จับตา ว่าสถานการณ์ในยูเครนนั้น จะรุนแรงขึ้นกว่าเดิมหรือไม่อย่างไรเพราะว่ารัสเซียนั้นยังคงเดินหน้าในการที่จะเข้ายึดเมืองสำคัญนะครับในขณะที่มีความเคลื่อนไหวเรื่องของการเจรจาสันติภาพที่จะเกิดขึ้นบริเวณชายแดนของเบลารุสนั้นก็มีข่าวอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับ